สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนจับตามองมาก ก็คือเรื่องราคาทองคำนี่แหละค่ะ ตอนนี้กลางปี 2568 ก็เห็นว่าทะลุ 50,000 บาทต่อบาททองคำไปแล้วนะคะคำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ มันมีโอกาสจริงไหมคะที่ราคาทองคำบ้านเราจะไปถึง100,000 บาท
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เรามีวันนี้จะพาไปสำรวจความเป็นไปได้ของสถานการณ์ที่ดูเหมือนสุดขั้วมากๆ รวมถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วย ภารกิจวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจโอกาส กรอบเวลาแล้วก็ความหมายจริง ๆ ถ้าทองแตะแสนนะคะคำถามแรกเลยนะคะ โอกาสที่ทองคำไทยจะแตะ100,000 บาทเนี่ยมันเป็นไปได้จริงแค่ไหนคะในทางปฏิบัติ
ถ้าตอบตามหลักการหรือตามทฤษฎีก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับ แต่มันต้องเกิดในเงื่อนไขที่แบบว่าพิเศษมากๆจริง ๆ หรือที่เราเรียกว่าสถานการณ์สุดขั้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ประเภท Black Swan นะครับ
Black Swan
ครับ คือเรื่องที่เราคาดไม่ถึง แล้วผลกระทบมันรุนแรงมาก ไม่ใช่ภาวะปกติที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ
อ๋อค่ะ สถานการณ์สุดขั้วที่ว่านี่ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันต้องรุนแรงเบอร์ไหน
ต้องลองนึกภาพตามนะครับ อาจจะเป็นภาวะเงินเฟ้อรุนแรงมาก ๆ ที่เรียกว่า hyperinflation
Hyperinflation
ครับ คือเงินเฟ้อมันสูงจนคุมไม่อยู่เลย ค่าเงินกระดาษที่เราใช้กันเนี่ย มูลค่ามันลดลงฮวบฮาบ หรืออาจจะต้องเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกล่มสลายแบบครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ หรือมีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันลุกลามไปมากจนกลายเป็นสงครามระดับโลกครั้งใหม่
โห ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ
ครับ มันต้องเหมือนกับเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect storm ที่ปัจจัยแย่ๆพวกเนี้ยมันถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน
อือหือ
ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากังวลมากครับ
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นสถานการณ์ปัจจุบันล่ะคะ ที่นักวิเคราะห์มองกันอยู่ เทียบกับสภาวะสุดขั้วพวกนั้นแล้ว มันต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันมากครับ ต่างกันเยอะเลยคือปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ราคาทองจะปรับตัวขึ้นมาสูง แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบการวิเคราะห์ที่เป็นไปตามปัจจัยปกติอยู่นะครับ อย่างข้อมูลล่าสุดทางสมาคมค้าทองคำหรือ GTA เขาก็เพิ่งปรับคาดการณ์ราคาทองคำโลกปี 68 ขึ้นไปเหมือนกัน
ปรับไปเท่าไหร่คะ
เป็น 3,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ซึ่งก็ส่งผลมาถึงการคาดการณ์ราคาในประเทศเราด้วย ว่าอาจจะทะลุ 50,000 บาทต่อบาททองคำได้
อ๋อ ซึ่งตอนนี้ก็ทะลุไปแล้วจริง ๆ นะคะ ณ กลางปี 68
ใช่ครับ แล้วปัจจัยอะไรที่มันขับเคลื่อนราคาอยู่ตอนนี้ล่ะครับ
ค่ะค่ะ ปัจจัยปัจจุบันคืออะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ก็มาจากเรื่องความตึงเครียดทางการค้าโลกที่ยังมีอยู่ แล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังร้อนๆอยู่เลย ทั้งตะวันออกกลางทั้งยูเครน
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกปัจจัยสำคัญคือ การที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ยังคงทยอยซื้อทองคำเก็บเข้าทุนสำรองอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ ธนาคารกลางก็ยังซื้ออยู่
ครับ รวมถึงการซื้อจากกองทุน SPDR Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย นอกจากนั้นก็มีเรื่องการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยสัก 2-3 ครั้งในปีนี้
การลดดอกเบี้ยนี่ส่งผลดีต่อทองคำยังไงนะคะ
ครับ คือโดยปกติแล้ว การลดดอกเบี้ยมันจะทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำมันลดลง เพราะทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีดอกเบี้ยในตัวเอง พอสินทรัพย์อื่นให้ดอกเบี้ยน้อยลง ทองก็ดูน่าสนใจขึ้น อย่างผู้เชี่ยวชาญในบ้านเรา คุณจิตติตั้งสิทธิภักดีจาก GTA ก็มองว่าราคาโลกน่าจะไปถึง 3,400 ดอลลาร์ในช่วงไตรมาส 3 ส่วนคุณเบญจมาศมาอินจาก YLG ก็ชี้ไปที่แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะชะลอตัวลง แล้วก็เรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดนี่แหละครับ
อ๋อค่ะนั่นก็หมายความว่าปัจจัยปัจจุบันเนี่ยถึงจะดันราคาขึ้นมาสูง แต่ก็ยังห่างไกลจากเงื่อนไขที่ต้องเกิด เพื่อให้ทองไปแตะ100,000 บาทใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ปัจจัยคู่นี้มันผลักดันราคาให้เข้าใกล้และก็ทะลุ 50,000 บาทได้จริง แต่มันยังห่างไกลจากภาพสถานการณ์หายนะ หรือวิกฤตระดับโลก ที่จำเป็นสำหรับราคา 100,000 บาทมากๆเลยครับ แล้วก็มีอีกจุดที่สำคัญนะครับ คือการที่ราคาทองคำในรูปเงินบาทจะไปถึง 100,000 บาทได้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ราคาทองคำในตลาดโลกอย่างเดียว
อ้าว แล้วมีอะไรอีกคะ
มันอาจจะต้องพึ่งพาการอ่อนค่า แบบว่าอ่อนค่าอย่างรุนแรงมากๆ ของค่าเงินบาทด้วยครับ
อ่อนค่ารุนแรงขนาดไหนคะ
ลองนึกภาพว่าเงินบาทอาจจะต้องอ่อนไปถึงระดับ 50 หรือ 60 บาทต่อดอลลาร์ หรืออาจจะมากกว่านั้น
โห 50-60 บาทต่อดอลลาร์
ครับ ซึ่งการที่เงินบาทจะอ่อนค่าไปถึงระดับนั้นได้ มันมักจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจในประเทศเราเองก็คงกำลังมีปัญหาหนักมาก ๆ ด้านเสถียรภาพด้วยเหมือนกัน
โห จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสมมุติเล่น ๆ นะคะว่าสถานการณ์สุดขั้วที่ว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ทองคำแตะ100,000 บาท ผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราๆท่านๆ นี่จะเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าผลกระทบมันจะรุนแรงแล้วก็เป็นวงกว้างมากๆครับ การที่ทองคำแตะ 100,000 บาทในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความรุ่งเรืองเลยนะ
ไม่ใช่เหรอคะนึกว่าคนมีทองจะรวย
ไม่ใช่แบบนั้นครับ มันคือสัญญาณของวิกฤต โดยเฉพาะถ้ามันเกิดจาก hyperinflation ที่คุยกันไปตอนต้น ค่าเงินบาทที่เราถืออยู่ในกระเป๋าเนี่ย มูลค่ามันจะหายไปเยอะมาก กำลังซื้อลดลงมหาศาล อาจจะลดลงครึ่งต่อครึ่งหรือมากกว่านั้นอีกครับ
หมายความว่าของจะแพงขึ้นมาก
ใช่ครับ ข้าวแกงจานหนึ่งจาก 40-50 บาท อาจจะกลายเป็น 80-100 บาท หรืออาจจะพุ่งไปเป็นหลักร้อยหลักพันบาทได้อย่างรวดเร็ว สินค้าทุกอย่างแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ มันจะกระทบชีวิตประจำวันอย่างหนักหน่วง
ๆ ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ อาจจะเกิดความโกลาหลทางเศรษฐกิจ ธุรกิจเล็กใหญ่จำนวนมากล้มหายตายจากไปต่อไม่ได้ สถาบันการเงินก็อาจจะมีปัญหาหนัก ความเหลื่อมล้ำในสังคมก็จะยิ่งถ่างกว้างขึ้นไปอีก
เหลื่อมล้ำนี่คือ ระหว่างใครกับใครคะ
ก็ระหว่างคนที่ถือสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ๆ อย่างเช่นทองคำกับคนที่ถือเงินสดเป็นหลักนะครับ ส่วนพวกตลาดหุ้น ตลาดทุนอื่นๆ ก็คงจะปรับตัวลงอย่างรุนแรงเหมือนกัน
โห หมายความว่าถ้าวันนั้นมาถึงจริง คนที่ถือเงินสดเฉยๆ นี่เสียเปรียบสุดๆ เลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงสำหรับคนที่สนใจทองคำอยู่ตอนนี้ล่ะคะ
ครับ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำบทบาทพื้นฐานที่แท้จริงของทองคำเลยนะครับ นั่นคือการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือที่เราเรียกกันว่า safe haven
Safe Haven สินทรัพย์หลบภัย
ใช่ครับ เป็นสินทรัพย์ที่คนมักจะหันไปถือครองในยามที่เกิดวิกฤต เพราะเชื่อมั่นว่ามันจะรักษามูลค่าได้ดีกว่าสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ วัตถุประสงค์หลักจริง ๆ ของการมีทองคำในพอร์ตการลงทุน ก็คือเพื่อกระจายความเสี่ยง และเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของเราจากวิกฤตการณ์เหล่านั้น
อ๋อ ป้องกันจากวิกฤต
ครับ ไม่ใช่การเก็งกำไรโดยคาดหวังให้เกิดวิกฤตเพื่อที่ราคาทองได้พุ่งขึ้นไป
เข้าใจแล้วค่ะ ต่างกันเยอะเลย
ครับ อย่างสภาทองคำโลก World Gold Council เขาก็เน้นย้ำบทบาทนี้ของทองคำมาตลอด หรือเราจะดูบทเรียนจากประวัติศาสตร์ ในประเทศที่เคยเจอ Hyperinflation ก็ได้ว่า ทองคำมันช่วยรักษาความมั่งคั่งได้จริง ๆ ดังนั้นการมองไปที่ตัวเลข 100,000 บาทเนี่ย จึงไม่ควรมองเป็นเป้าหมายการลงทุนเพื่อหวังกำไรในภาวะปกตินะครับ แต่ควรมองเป็นการตระหนักถึงคุณค่าของมันในการป้องกันความเสี่ยงซะมากกว่า
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ทองคำ100,000 บาท แม้จะมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่มันก็ผูกติดอยู่กับสถานการณ์วิกฤตระดับโลกที่รุนแรงมากๆ และจะส่งผลกระทบในเชิงลบอย่างมหาศาลต่อเศรษฐกิจและชีวิตคนส่วนใหญ่เลยนะคะ การคาดการณ์ในปัจจุบันถึงแม้จะดูเป็นบวก ราคาขึ้นมาเยอะ แต่ก็ยังห่างไกลจากจุดนั้นอยู่มากจริง ๆ
ใช่เลยครับ และผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับว่า การที่เราได้มาลองพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์สุดขั้วเหล่านี้ ถึงแม้ว่าโอกาสเกิดมันจะน้อยมากๆก็ตามทีเถอะ แต่การตระหนักถึงบทบาทที่แท้จริงของทองคำในฐานะเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากวิกฤตเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาทบทวนมุมมองที่เรามีต่อความมั่นคงทางการเงินส่วนตัวในระยะยาว รวมถึงความเชื่อมั่นที่เรามีต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจ และระบบการเงินที่เราพึ่งพาอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อครับ